สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life ของเราในวันนี้นะครับ จะมาถามคุณนุชนาถนะครับ คุณนุชนาถนั้นเขามีสัมผัส <laughs> มีสัมผัสที่หกสัมผัสที่เจ็ดนะฮะเขาสามารถคาดการณ์อะไรไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วมันมักจะเกิดขึ้นจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาย้อนอดีตไปนะครับ ในเรื่องแรกของเขาเลย ตั้งแต่สมัยเด็กใช่ไหมที่เธออยู่ๆเธอก็คาดการณ์ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นไหน ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณปสี่ปห้า
ปสี่ปห้ายังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็พ่อแม่ของเขาเนี่ยจะกลับมาที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยปีละครั้ง แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่ของเขานั้นอยู่กับเขานานๆ แล้วในปีนั้นพ่อแม่ก็กลับมาอยู่เขาอีก พ่อแม่เธอกลับมาอยู่กี่วันปีนั้น
ประมาณเจ็ดวันนะคะ
มาอยู่เขาเจ็ดวันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่
ตอนสงกรานต์พอดี
อ๋อ
เขาหยุดยาว
เขาหยุดยาวนะครับ เขาก็เลยมาอยู่กับ
เขา
ลูกเขากับครอบครัว แล้วเธอรู้สึกยังไงบ้างในช่วงนั้นเจ็ดวัน
ก็เป็นช่วงที่แบบว่ามันมีความสุขมากได้กินกับข้าวที่พ่อกับแม่ทำจริงๆได้นอนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมมันเป็นเหมือนเด็กที่ไม่เคยได้มีความรู้สึกแบบเนี้ยที่ไม่เคยมีพ่อกับแม่อยู่ด้วยใกล้ๆแล้วพอปีหนึ่งเราก็มาอยู่ด้วยกัน
เออ ครั้งหนึ่ง
เราก็ไม่อยากใช่เราก็ไม่อยากให้แบบไม่อยากให้ <laughs> ความรู้สึกใช่
ไม่อยากให้ไป อยากให้อยู่นานๆใช่ไหม
ใช่
คราวนี้พอถึงคืนที่พ่อแม่จะต้องกลับแล้ว เธอคิดอะไรไว้ในใจตอนนั้น
ก็เหมือนเห็นแก่ตัวเนาะแบบว่าคิดแบบว่าไม่อยากให้พ่อกับแม่ไปอยากให้เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปแต่ก็ไม่ได้นึกว่าให้เกิดเหตุร้ายๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังไงก็ได้แต่ขอให้พ่อกับแม่ไม่ให้ไปไม่ไปวันนี้ได้ไหม
อ่ายังไม่อยากให้ไปวันนี้อยากให้อยู่นานๆอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เธอคิดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วผ่านมาสักกี่นาทีแล้วเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป
ก็ทุกทีต้องขึ้นรถประมาณหกโมงครึ่งใช่ปะคะแล้วทีนี้ก็พอนานๆทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มจนคนข้างบ้านเขาเดินมาคนที่ขายตั๋วค่ะเขา
คือรถมันไม่มานะมันควรจะต้องมาตั้งแต่หกโมงแล้ว
ใช่เขาก็ ใช่
จนทุ่มสองทุ่มเนี่ย คนข้างบ้านที่เขาเป็นคนขายตั๋วอยู่ข้างบ้านเธอเนี่ย
ใช่
เขาก็เดินมาบอกกับที่บ้านว่า
เขาบอกว่าตอนนี้รถยางแตกแล้วเป็นเที่ยวสุดท้ายมารับไม่ได้
โอเค ก็เลยไม่ได้ไปนะพ่อแม่คืนนั้นก็เลยไม่ได้ไปก็เลยได้อยู่กับเธออีกหนึ่งคืน
ไม่ได้ไป ใช่
อันนี้ก็คือ miracle ของเขาในตอนเด็กนะครับ ความรักของพ่อกับแม่นั้นก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเด็กมากนะฮะ แล้วมันมีเรื่องอื่นๆอีกไหมที่ไอสิ่งที่เธอคาดการณ์เอาไว้มันเกิดขึ้นจริงอะไร
ก็
คิดเอาไว้อะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนแบบว่าของของเพื่อนหาย หลังจากนั้นก็เป็นความรู้สึกแบบนี้มาตลอดเลยว่าของของเพื่อนหาย
อืม
กุญแจรถเพื่อนหายแล้วหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอเพื่อนแบบร้องไห้แล้วหนูก็บอกเลยบอกว่าลองไปดูในกระเป๋าใบนั้นดิอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เจอ
แล้วก็เจอ
ใช่แบบเวลาของหายแล้วหาไม่เจอเลยอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนชั่ววูบเข้ามาแล้วบอกว่าลองไปดูตรงนั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอ
อืม แล้วก็เจอ
เจอทุกครั้ง
โอเคเจอครั้ง เป็นอย่างนี้บ่อยขนาดไหนเนี่ย
ก็
บ่อยจนจำได้
ก็จำได้ทุกครั้งอะที่เกิดแต่ว่ามันต้องเป็นเหตุการณ์ที่แบบฉุกละหุกจริงๆอะค่ะถึงจะเจอ
อ๋อ โอเค ดังนั้นนะฮะ นักศึกษาท่านใดที่มีของหายแล้วยังหาไม่เจอ ไม่รู้จะไปถามหมอดูที่ไหนก็อย่าลืมมาติดต่อคุณนุชนาถได้นะครับ เขาเรียนอยู่ในระดับปีที่สามนะฮะ ธุรกิจวิศวกรรมนะครับ และนี่ก็คือ Miracle of Life ของนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมครับ